สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว Super Minipla Lion และ Gunkidd วันนี้เราก็มาอยู่กับของเล่นในไลน์ Super Minipla กันอีกเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้ก็ยังอยู่ในซีรีส์คำสั่งผู้กล้า DAGWON เหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นหุ่น support ทั้ง สอง ตัวก็คือไลออนแล้วก็ Gunkidd นะครับ โดยไลออนเนี่ยก็จะสามารถแปลงร่างเป็นดาบได้ แล้วก็ Gunkidd ก็จะสามารถแปลงร่างเป็นปืนใหญ่ให้กับ Fire DAGWON ได้นะฮะ โดยสินค้าตัวนี้นะครับเป็น pre-Bandai ด้วยนะครับ ราคาค่อนข้างจะแรงเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็ต้องลองไปแกะเล่นกันดูนะฮะสำหรับกล่องนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็น art ซี จี จากตัวของเล่นนะฮะ แล้วก็จะมี Super Fire DAGWON อยู่ข้างหลังนะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อีกด้านก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นรูป Power DAGWON ตอนที่ติดปืนมูเกนโฮนะฮะ อีกด้านก็จะเป็นรูปของ Fire DAGWON ตอนถือดาบ Lion Sword นะฮะสำหรับเซตนี้นะครับตัวกล่องนี้ถือว่าค่อนข้างแปลกสำหรับในไลน์ Super Minipla ด้วยกัน เขาทำกล่องมาเป็นแบบฝาเปิดด้านบนแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวไปดูแผงข้างในกันเลยดีกว่าครับว่าจะมีแผงประมาณไหนบ้างนะฮะสำหรับแผงด้านในก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแผงของไลออนแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น Gunkidd นะฮะ เดี๋ยวมาดูคร่าวๆกันนะฮะ ส่วนของไลออนนะครับ ตรง part ที่เป็นเกาะไหล่ตรงนี้เขาก็จะลงสีทองมาให้แบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีสีดำด้านในด้วยนะครับ ไม่ต้องติดสติ๊กเกอร์ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ backpack ด้านหลังนะฮะ ก็จะลงสีทองกับสีดำมาให้แล้วเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหน้าอกที่จะเป็นรูปสิงโตนะครับ ลงสีตรงแผงคอมาให้แล้วแบบนี้นะฮะ ในส่วนของใบหน้านะครับ ก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะฮะ ซึ่งเหมือนว่าผมจะได้ไลออนที่ไม่ใช่สิงโตแต่เป็นกระต่ายแทนนะครับ มันลงสีตรงจมูกเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเป็นเหมือนกับปากกระต่ายแบบนี้นะครับ แล้วตาอย่างนี้เหมือนกระต่ายมากเลยฮะ นี่ pre-Bandai แล้วเนี่ยราคาไม่ใช่ถูกนะครับทำไมได้อะไรอย่างนี้ ในส่วนของ Gunkidd นะครับ ตรงนี้ที่จะเป็น part ส่วนลำตัวก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ลงตรงเส้นสีแดงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วน part หมวกของ Gunkidd นะครับ ก็จะเห็นว่ามีตาของ DAGWON อยู่แบบนี้ด้วยนะฮะเขาก็ลงสีทองมาให้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ตรงส่วนที่จะเป็นปากกระบอกปืนนี้ก็ลงสีแดงมาให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ทั้งสองตัวก็จะมีสติกเกอร์อยู่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของไลออนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของ Gunkidd ก็จะเป็นในส่วนของพวก detail ยิบย่อยนะฮะสำหรับแผงคร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ เนื่องจากมันไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ ก็เลยใช้เวลาประกอบไม่นานเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวลองไปดูกันทีละตัวเลยครับ เริ่มกันที่ไลออนนะครับ รอบๆตัวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เรื่องสีกับเรื่องสัดส่วนถือว่าออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ ยิ่งถ้าไปเทียบกับงานเก่าที่แยกขาก็ไม่ได้นี่ยิ่งโอเคเข้าไปใหญ่เลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมวัตถุขยับกันครับสำหรับส่วนหัวนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สีทองที่ปีกข้างหลังนี่ลงสีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็สีที่ตาก็ลงสีมาให้เรียบร้อยแล้ว ตรงร่องสีดำด้านบนนี้จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ แล้วก็ผมได้เป็นตัวพิเศษมาด้วยนะครับ เป็นไลออนที่มีปากกระต่ายมาให้ด้วย อันนี้ผมยังไม่ได้ไปหาน้ำยาล้างสีโมเดลมาลองล้างดูนะฮะ ตอนนี้ก็เลยยังเป็นไลออนหน้ากระต่ายอยู่นะฮะ จุดขยับของหัวก็จะเป็น ball joint นะฮะ สามารถหมุนได้อิสระ แล้วก็ยังสามารถเงยขึ้นได้ถึงขนาดนี้นะฮะ แล้วก็ก้มลงได้ถึงขนาดนี้ ส่วนหัวไหล่นี่นะครับ สีทองกับสีดำตรงนี้เขาก็ลงสีมาให้แล้วนะครับ ซึ่งตรงจุดที่เป็นสีทองนี่ผมว่าโอเคเลยนะฮะ ค่อนข้างจะสวยเลย หัวไหล่ก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะฮะ แล้วก็เป็น butterfly นิดหน่อยคือสามารถโยกไปข้างหลังได้นะครับ แบบนี้ แต่ว่าโยกมาข้างหน้าไม่ได้นะฮะ สำหรับหน้าสิงโตตรงหน้าอกนี่ก็ลงสีมาให้แล้วหมดเลยนะครับ ไม่มีตรงไหนเป็นสติกเกอร์เลยนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลย แล้วก็ตรงปากสิงโตนี่ก็ยังสามารถขยับได้ด้วยนะครับ แบบนี้ก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่เขาใส่มาให้ ในส่วนของแขนนะครับ ต้นแขนสามารถยกขึ้นได้ ยกลงได้ แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ ข้อศอกเป็น single joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้แค่เป็นรูปตัว L นี่นะฮะ ส่วนมือนะครับ มันจะเป็น ball joint แต่ว่าจะขยับได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะติดเกราะแบบนี้นะฮะสำหรับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นปีก ก็จะมี detail ตรงที่เป็นสีดำกับสีทองตรงนี้นะครับ ที่ผมว่าเขาลงสีมาได้โอเคมากสวยมากเลยนะครับ ในส่วนของช่วงเอวนะครับ ตรงสีดำนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะฮะ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้นะครับ ส่วนขานะครับ ต้นขาก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะฮะ แล้วก็สามารถยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้นะฮะ แล้วก็ไปข้างหลังได้ ขนาดนี้ หัวเข่าเป็น single joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ ปลายเท้าสามารถพับลงพับขึ้นได้นะครับ แล้วเท้าก็จะติดอยู่กับเกราะด้านข้างแบบนี้นะครับ ทำให้ขยับตรงช่วงข้อเท้าได้แบบนี้สำหรับของที่ให้มานะครับ ก็จะมีมือจับดาบของ Fire DAGWON หนึ่ง คู่ มือจับดาบของ Power DAGWON หนึ่ง คู่ ดาบ Lion Sword ในสเกลที่ให้ Fire DAGWON กับ Power DAGWON ถือนะฮะ ใบดาบสำหรับเอาไว้ทำท่าให้เหมือนกับในอนิเมะนะฮะ ด้ามจับดาบสำหรับเอาไว้ติดด้านหลังของ Lion นะครับ เทียบขนาดที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ ตัวค่อนข้างจะเล็กนะครับ สูงแค่ประมาณหน้าอกของ Fire DAGWON กับ Power DAGWON เองนะฮะ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ลอง pose ท่าเป็นท่า pose ตอนที่เขาเพิ่งจะแปลงร่างเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ถือว่าทำท่าออกมาได้ใกล้เคียงกับในอนิเมะนะครับ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดของจุดขยับนะครับทำให้บางส่วนมันค่อนข้างจะน่าเสียดายนะฮะ อย่างเช่นตรงส่วนเกราะข้อมือนี่มันไม่สามารถหมุนได้นะครับ มันจะสามารถงอได้อย่างเดียว มันก็จะปรับองศาให้มันดูดีกว่านี้ไม่ค่อยได้นะครับ ก็น่าเสียดายนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ผมขัดใจกับปากกระต่ายที่หน้าของไลอันมากเลยครับ ลอง pose ท่าให้เหมือนกับบินอยู่ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ค่อนข้างจะโอเคนะครับสำหรับท่า pose นี้ออกมาดูเท่อยู่นะฮะ และลูกเล่นหลักของตัวไลอันเนี่ยนะครับก็คือสามารถแปลงร่างจากหุ่นยนต์เป็นดาบได้นะฮะตามในเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบเครื่องจักรที่มาจากดาวที่ทุกคนสามารถแปลงร่างเป็นดาบได้หมดเลยนะครับวิธีการแปลงร่างก็ไม่ยากนะครับเริ่มจากส่วนแขนนะครับให้หมุนไปด้านนี้นะครับแล้วก็ให้พับแขนขึ้นไปเก็บไว้ด้านในเกราะไหล่นะครับโดยตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นบั๊กที่เวลาที่เราพับแขนเข้าไปเก็บด้านในนะครับสติกเกอร์ตรงนี้มันจะถลอกนะครับเวลาเอาเข้าไปก็ต้องระวังนะครับแต่ต่อให้ระวังขนาดไหนยังไงมันก็ถลอกอยู่ดีนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นบั๊กที่ค่อนข้างจะน่าเสียดายนะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็มาที่ส่วนขา พับตรงส่วนปลายเท้าลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนขามาด้านนี้ จากนั้นก็เปิดฝาตรงนี้ฮะ ออกแบบนี้ทั้งสองข้าง แล้วก็สไลด์ช่วงต้นขานี่เข้าไปเก็บแบบนี้นะฮะ แล้วก็ปิดฝาคืน จากนั้นก็หมุนกลับเข้าไปที่องศาเดิมแล้วก็ติดทั้งสองข้างเข้าด้วยกันนะฮะ จากนั้นก็ให้หมุนส่วนหัวไปด้านหลังแบบนี้นะฮะ แล้วก็พลิกมาที่ด้านหลังก็ยกตรงส่วน backpack ที่เป็นปีกด้านหลังนี้ขึ้นมา แบบนี้นะครับ แล้วก็พับตรงส่วนปีกนี่เข้ามาหากันให้เป็นปลายดาบ แบบนี้นะฮะ คราวนี้ก็แปลงร่างเป็นโหมดดาบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ ในโหมดดาบนี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ มันทำให้ผมนึกถึงตอนที่เล่น Candy Toy สมัยก่อนนะฮะสำหรับลูกเล่นในโหมดดาบนี้มันก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็จะสามารถติดตรงส่วนด้ามจับนันนี้เข้าไปที่ด้านหลัง เพื่อให้ Fire DAGWON ถือได้นะฮะ ลองให้ Fire DAGWON ถือดูว่าจะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาค่อนข้างจะดูแปลกๆนะครับ เพราะว่าดาบมันใหญ่มาก แต่มันก็ทำให้นึกถึงสมัยตอนที่เล่นพวก Candy Toy ของ DAGWON นะฮะ ที่มันก็จะเป็นดาบไลอันซอสใหญ่ๆแบบนี้ให้ตัว DAGWON ถือนะฮะ ในเรื่องนะครับไลอันก็จะมีความสามารถในการย่อขยายขนาดร่างกายของตัวเองนะฮะ เขาก็จะย่อตัวเป็นขนาดให้ Fire DAGWON หรือว่า Fire N สามารถถือได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น part ดาบสำหรับให้ Fire DAGWON ถือแบบนี้นะฮะ ลองเปลี่ยนใบดาบเป็นใบดาบใหญ่ แล้วก็โพสท่าให้เหมือนกับตอนที่กำลังใช้ท่าไม้ตายแบบในอนิเมะเราก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ น่าเสียดายนิดนึงตรงที่ว่า Fire DAGWON นี่หัวไหล่เขาไม่สามารถงอมาข้างหน้าจนถึงขนาดที่จะจับดาบสองมือได้นะฮะ ก็จะได้แค่ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปนะครับเราก็มาดูตัวกันคิดกันนะฮะ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะเห็นว่าเขาจะไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะกระบอกปืนข้างหลังนี่มันใหญ่มากนะครับ เวลายืนก็คือต้องใช้กระบอกปืนเนี่ยค้ำตัวไปด้วยนะครับสำหรับเรื่องของสติกเกอร์ก็จะมีค่อนข้างจะพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันเลยครับสำหรับส่วนหัวของกันคิดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิมมิคที่เขาใส่มาด้วยนะฮะ คือในเรื่องเนี่ยตอนที่กันคิดโผล่มาครั้งแรก เขาจะปิดหน้าด้วยผ้าคลุมไว้แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็จะอยู่ในแบบตอนที่เอาผ้าคลุมมาปิดหน้านะฮะ เราก็สามารถเอาผ้าลงได้ด้วยการเปิดออกแบบนี้ก็จะเจอหน้ากันคิดนะฮะ ส่วนที่เป็นดวงตาเนี่ยจะทำสีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนสีทองบนหมวกนี่ก็ทำสีมาให้แล้ว ส่วนจุดขยับช่วงหัวก็จะเป็นบอลจอยนะครับ สามารถขยับได้อิสระ ส่วนหัวไหล่ก็สามารถขยับได้ สามร้อยหกสิบ นะฮะ ต้นแขนสามารถยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ ข้อศอกก็จะเป็น single joint นะครับ สามารถงอได้ ถึงขนาดนี้นะครับ ส่วนข้อมือไม่สามารถขยับได้เลยนะฮะ ส่วนลำตัวนะครับ สีตรงนี้เขาก็จะลงมาให้แล้วนะฮะ แล้วก็ช่วงเอว สีทองตรงหัวเข็มขัดนี้เขาก็ลงมาให้แล้วนะฮะ ไม่ใช่สติกเกอร์ แล้วก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้นะฮะ ส่วนต้นขานะครับ ต้นขาก็จะสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้นะฮะ ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ไปข้างหลังได้ประมาณนี้นะครับ หัวเข่าจะเป็น single joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้เป็นรูปตัว L แบบนี้นะฮะ ส่วนปลายเท้าสามารถยกขึ้นยกลงแล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะฮะ แต่ว่าช่วงข้อเท้าจะไม่สามารถขยับอะไรได้เลยนะฮะสำหรับของที่ให้มานะครับ ก็จะมี part หมวกที่มีตราสัญลักษณ์ของดักวอนตอนที่กันคิดเข้าเป็นพวกของดักวอนเรียบร้อยแล้วนะฮะ part สำหรับติดปืนใหญ่มุเกนโฮ ไปที่เอวของ Fire DAGWON นะฮะ แล้วก็มีฐานมาให้ สอง อันแบบนี้นะครับ เทียบขนาดกับ Fire DAGWON แล้วก็ Power DAGWON ก็จะประมาณนี้นะฮะ ตัวกันคิดนี่จะสูงแค่ประมาณเอวเองนะฮะ เทียบขนาดกับไลออนแล้วก็โรบอททามาชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ตัวก็จะเล็กกว่าเพื่อนเลยนะครับ ตัวเล็กกว่าไลออนอีก อันนี้ผมก็พยายาม pose ไว้ให้เป็นท่า pose ตอนที่เขาเพิ่งจะแปลงร่างเป็นหุ่นเสร็จนะครับ ตามจริงแล้วในเรื่องคือมือเขาจะต้องชูสองนิ้วนะครับ อันนี้ก็น่าเสียดายที่เขาไม่ให้ part มือมาเปลี่ยนเลยนะครับ มันก็จะได้ใกล้เคียงที่สุดก็คงจะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมก็ pose ไว้เป็นท่าตอนที่เขาร้องไห้นะครับ กันคิดนี่ก็ตามชื่อนะครับ บุคลิกภาพของเขาก็จะเป็นเด็กนะฮะทำให้มีนิสัยที่เหมือนเด็ก แล้วก็ทำให้เราได้เห็นฉากตอนที่เขาร้องไห้อยู่บ่อยๆนะฮะ ลองเอามายืน pose คู่กับไลออนดูก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ในเรื่องทั้งสองคนนี้ก็จะเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะ ไลออนก็เป็นคนที่รับกันคิดมาดูแลนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะมาลองแปลงร่างกันดูนะฮะ โดยกันคิดนี่ก็จะสามารถแปลงร่างได้ถึงสี่โหมดเลยนะฮะ ก็จะมีโหมดหุ่นยนต์ โหมดนี้ โหมดยาน โหมดรถถัง แล้วก็โหมดปืนใหญ่มุเกนโฮนะฮะ เดี๋ยวมาลองแปลงร่างเป็นโหมดยานดูก่อนแล้วกันนะครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้พับส่วนกระบอกปืนด้านหลังนี่ขึ้นมา จนมันครอบหัวของกันคิดลงไปแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็ติดส่วนขาสองข้างนี่เข้าด้วยกันแบบนี้นะฮะ แล้วก็พับปลายเท้าขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็ดันขึ้นไปเพื่อสไลด์เก็บตรงส่วนขาด้านบนนะฮะ แบบนี้ ต่อไปก็ให้พลิกมาด้านหลังนะครับ พับตรงส่วนปีกสีเทานี่ลงมาแบบนี้นะฮะ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีเดือยอยู่ ก็ให้พับลงไปจนมันล็อกกับเดือยตรงนี้นะฮะ แบบนี้ จากนั้นก็พับตรงมือเก็บเข้าไปแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็พับส่วนแขนทั้งสองข้าง ให้มาด้านหลังแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้กางปีกทั้งสองข้างขึ้นมาแบบนี้นะครับ สุดท้ายก็ให้พับตรงส่วนนี้พลิกขึ้นมาด้านนี้ก็จะเป็นคอกพิทแบบนี้นะฮะ เท่านี้ก็แปลงร่างเป็นโหมดยานเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ สำหรับโหมดยานนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะโอเคนะฮะ เหมือนกับในอนิเมะอยู่นะครับ ซึ่งตอนที่กันคิดปรากฏตัวออกมาครั้งแรกเนี่ยเขาก็ปรากฏตัวออกมาในโหมดยานนี่นะครับ โดยมีมนุษย์ต่างดาวนั่งมา แล้วก็ตั้งใจจะใช้กันคิดเนี่ยเป็นอาวุธนะฮะ มองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มองจากด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ โหมดยานก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะฮะ เดี๋ยวมาลองเปลี่ยนเป็นโหมดรถถังดูนะครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนจากโหมดยานเป็นโหมดรถถังนี่ก็ไม่ยากเลยนะครับ ขั้นแรกก็ให้พับตรงปีกสีเทานี้ขึ้นแบบนี้นะฮะ เพื่อให้คลายล็อกตรงส่วนท้ายแบบนี้ จากนั้นก็ดึงตรงส่วนท้ายยานที่เป็นขาของกันคิดนี้ออกมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็กางตรงส่วนปลายเท้านี่ออกแบบนี้ แล้วก็เปิดตรงส่วนกระโปรงหน้านี่พับขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พับขานี่ลงมาให้อยู่ในทรงนี้นะครับ แล้วก็พับตรงส่วนปีกสีเทานี่ลงมาแบบนี้นะฮะ มันจะลงล็อกพอดี จากนั้นก็พับปีกทั้งสองข้างมาด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับปีกตรงนี้เก็บเข้าไปแบบนี้ เท่านี้ก็แปลงร่างเป็นโหมดรถถังเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะ วิธีแปลงร่างก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ มันก็แค่พับขาลงมาด้านล่างให้เป็นล้อเองนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคที่เขาใส่มาให้เพื่อให้มันครบนะฮะ แลกมากับจุดขยับที่มันขยับอะไรได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ ต่อไปนะครับก็จะแปลงร่างเป็นโหมดปืนมุเกนโฮแล้วนะครับ วิธีการก็ให้ทำเหมือนกับตอนที่เป็นยานคิดไฟเตอร์หมดเลยนะฮะ พอกลับมาเป็นโหมดยานแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้พับปีกนี่เก็บเข้าไปแบบนี้นะฮะ ทั้งหมดเลยนะครับ พับปีกลงมาแล้วมันก็จะติดกับรูตรงนี้นะฮะ แบบนี้ทั้งสองข้างเลย จากนั้นก็พับปีกตรงส่วนหน้าลงไปแบบนี้นะฮะ แล้วสุดท้ายก็ให้ยกตรง cockpit ขึ้นแบบนี้นะฮะ มันก็จะกลายเป็นที่ล็อกเป้า เท่านี้ก็แปลงร่างเป็นโหมดปืนใหญ่มุเกนโฮเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยโหมดปืนใหญ่นี่มีพลังทำลายล้างที่สูงมากเลยนะฮะ จนพวกมนุษย์ต่างดาวก็ใครๆก็อยากจะได้ไปนะฮะ ซึ่งในโหมดนี้เขาก็จะมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็คือตรงนี้สามารถเปิดขึ้นมาได้ แบบนี้นะฮะ ในเรื่องเนี่ยตรงนี้พอเปิดขึ้นมา มันก็จะเอาไว้ยิง part ที่เอาไว้ติดมุเกนโฮที่เอวด้านข้างของ Fire DAGWON นี่ออกไป แต่นอกจากที่เขาจะทำมาให้มันเปิดได้เฉยๆแล้วนะฮะ เราก็ยังสามารถเอา part หมวกที่เราไม่ได้ใช้อันนี้ เก็บเข้าไปที่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ไม่ต้องเก็บ part เหลือนี่ลงกล่องนะครับ แบบนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ วิธีการติดปืนใหญ่มุเกนโฮไปที่เอวของ Fire DAGWON นะฮะ ขั้นแรกก็ให้ยกตรงปีกนี่ออกมาก่อน แบบนี้นะฮะ แล้วก็ยกตรงส่วนนี้ขึ้นอย่างนี้ จากนั้นก็มาที่ part สำหรับติดมุเกนโฮเข้าไปนะฮะ ก็ให้กางตรงจอยตรงนี้ออก แบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาเดือยตรงนี้นะฮะ ไปติดที่ด้านหลังของ Fire DAGWON แบบนี้นะครับ พอติดเข้าไปแล้วก็พับตรงส่วนด้านข้างลงมาแบบนี้ แล้วก็พับปีกเก็บเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ จากนั้นก็นำปืนใหญ่มุเกนโฮมาติดเข้าไปที่จอยที่เอวนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีรูอยู่แบบนี้นะฮะ ก็ติดเข้าไปเลย แบบนี้นะฮะ เมื่อนำปืนใหญ่มุเกนโฮมาติดที่เอวของ Fire DAGWON แล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ ตรงที่ว่ามันสามารถยังยืนได้อยู่โดยที่ยังไม่ต้องใช้ฐานค้ำนะฮะ แต่เอาจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่จัด balance ดีๆ มันก็จะเอนด้านข้างเหมือนกันนะฮะ แบบนี้ ต่อไปนะครับก็จะมาติดมุเกนโฮไว้ที่ไหล่ของ Power DAGWON นะฮะ วิธีการนะครับขั้นแรกก็ให้ถอด backpack ด้านหลังออกก่อนนะฮะ แบบนี้นะฮะ แล้วจะมีเดือยซ่อนอยู่แบบนี้นะฮะ ให้พับขึ้นไป แบบนี้ พอกางเดือยไว้แบบนี้เราก็ติดปีกกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็นำปืนใหญ่มุเกนโฮมาติดเข้าไปที่เดือยตรงนี้นะฮะ แบบนี้ เมื่อติดมุเกนโฮเข้าไปที่ไหล่ของ Power DAGWON แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ แน่นอนว่าไม่สามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีฐานค้ำด้านหลังแบบนี้นะฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะหนักเลยนะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับที่เขาให้ฐานนี้มา เพราะว่ามันสามารถค้ำได้แบบพอดีอย่างนี้เลยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Super Minipla Lion กับ Gunkidd นะฮะสำหรับผมแล้วนะครับผมค่อนข้างจะผิดหวังครับ Super Minipla เซตนี้พอสมควรเลยนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องจุดขยับกับลูกเล่นนะฮะที่ผมว่ามันยังไม่สุด อย่างเช่นตรงแขนด้านล่างของไลออนก็ไม่สามารถหมุนได้นะครับ มันก็น่าเสียดายนะ เพราะว่ามันนิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ไหนจะ bug ตรงส่วนของสติกเกอร์ที่ข้อมือที่เวลาเก็บลงไปในเกาะไหล่แล้วมันจะถลอกนะฮะ อย่าง Gunkidd นี่ก็จะมีปัญหาเรื่องจุดขยับแล้วก็ balance นะครับ เพราะว่าปืนด้านหลังมันใหญ่ที่สำคัญเลยคือไม่สามารถเปลี่ยนมือได้ด้วยนะฮะ และที่ยิ่งแย่ไปกว่านั้นนะครับ ก็คือผมดันโชคดีนะฮะ ได้ไลอันหน้ากระต่ายมาอีกนะครับ ผมก็ค่อนข้างจะผิดหวังนะครับ โดยเฉพาะที่ว่ามันเป็นงาน P-Bandai นะฮะ นี่คือ P-Bandai นะครับ จ่ายแพงกว่าสินค้าปกตินะฮะ ราคาไม่ได้ถูกเลยนะครับ มันแพงกว่าตัวหลักอย่าง Fire DAGWON กับ Power DAGWON อีกนะฮะ แต่ว่าเราได้อะไรแบบนี้มันก็แบบค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ส่วนข้อดีเท่าที่ผมนึกออกนะครับ ก็คือจำเป็นจะต้องมีเพื่อให้มันครบเท่านั้นเลยนะฮะ เป็นงานที่ผมได้จับเล่นแล้วผมรู้สึกว่าไม่สมราคาไม่คุ้มราคา แล้วก็ถึงขนาดค่อนข้างจะเสียดายเงินเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสว่าจะต้องครบหรือไม่ครบ แนะนำว่าให้ผ่านไปก็ได้นะครับสำหรับเซตนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครซีเรียสเรื่องจะต้องเก็บให้ครบ มันก็จำเป็นจะต้องมีสองตัวนี้นะฮะสำหรับคะแนนนะครับ ผมก็จะขอให้ไปที่ ห้าเต็มสิบครับ เอาจริงๆถ้าเกิดว่าราคามันลดลงไปให้สมกับคุณภาพของที่ได้มานะครับ ผมคิดว่าผมอาจจะให้คะแนนประมาณ เจ็ด ก็ได้นะครับ ก็สำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้ฮะ ใครมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Super Minipla เซตนี้ หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องคำสั่งผู้กล้า DAGWON หรืออยากจะพูดคุยติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับสำหรับใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะ สุดท้ายนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะฮะ แชร์ไปให้ถึง Bandai เลยก็ได้นะครับว่ามีคนได้ไลอันหน้ากระต่ายนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ